ณวัฒน์แจ้งความกลับสนธิญา หมิ่นประมาทยอมความไม่ได้ สืบเนื่องจากกรณีที่นายสนธิญา สวัสดี ที่ปรึกษากมธ.กฎหมาย เข้าร้องทุกข์ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบนายณวัฒน์ อิสรไกรศีล กรณีโพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับการโพสต์ถึงรัฐบาล และกระทรวงสาธารณสุข เรื่องวัคซีนในประเด็นมีการบิดเบือนข้อเท็จจริง เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อเวลา 15.02 นาฬิกา วันที่ 31 กรกฎาคม นายณวัฒน์ อิสรไกรศีล ผู้ก่อตั้งมิสแกรนด์ เดินทางไปยังสภ.บางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมทีมทนายความแจ้งความนายสนธิญา สวัสดี ในความผิดอาญาฐานหมิ่นประมาททำให้ตัวเองเสียหาย ต่อมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก ณวัฒน์ อิสรไกรศีล มิสเตอร์ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ระบุว่า ความยุติธรรมต้องมีในสังคม เราต้องต่อสู้และใช้สิทธิของเรา ผมพูดคุยกับหมอแล้ว วันนี้ผมออกมาได้แป๊บเดียว วันนี้มาแจ้งความคุณสนธิญา สวัสดี ในคดีอาญาข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเชิญนายสนธิญามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พร้อมทั้งเชิญนายณวัฒน์มาให้ปากคำอีกครั้ง โดยหลังจากแจ้งความลงบันทึกประจำวันเสร็จสิ้น นายณวัฒน์ได้เดินทางกลับที่พักทันที